พี่บิลลี่ครับแก้ววงศาค่าแรงดันของ PRV เท่าไหร่ดี มันไม่มีคำว่าเท่าไหร่ดีนะมันมีปกติมันควรอยู่ที่เท่าไหร่มันไม่ใช่ว่าเราเลือกได้ว่าเท่าไหร่ดีนะ PRV จะเป็นภาษาของ Caterpillar เป็นศัพท์เฉพาะของรถขุด Caterpillar ตั้งแต่รุ่น อี สองร้อย อี หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยเพราะก่อนหน้านั้นผมไม่เคยสัมผัสเนี่ยค่าแรงดัน PRV คือค่าแรงดันที่โซลินอยด์นะครับเลื่อนเลื่อนวาล์วเพื่อปล่อยน้ำมันโซลินอยด์ตัวนี้รับแรงดันมาจากเกียร์ปั๊ม หกร้อย พี เอส ไอ จ่อรอไว้กล่องจะปล่อยไฟมาสั่งโซลินอยด์ว่าเลื่อนมากเลื่อนน้อยเลื่อนมากแรงดันไปมากเลื่อนน้อยแรงดันผ่านไปน้อยค่าที่เหมาะสมก็คือค่าที่กล่องสั่งนั่นแหละซึ่งกล่องจะสั่งให้เลื่อนแค่ไหนอยู่ที่กล่องมันรับข้อมูลมาจากหนึ่ง Speed Sensor รอบเป็นยังไงจาก Pressure Switch นะจาก Pressure Sensor Pressure Switch คือเราโลกโยกหรือยัง Pressure Sensor คือปั๊มไฮดรอลิกแรงดันเท่าไหร่กล่องก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาประมวลผลแล้วก็ค่อยไปสั่ง PRV Solenoid อีกทีหนึ่งว่าจะให้เลื่อนมากน้อยแค่ไหนเพื่อให้เครื่องยนต์มันมันเดิน smooth เดินเรียบไม่โหลดไม่รอบสวิงมากเกินไป ค่าแรงดันนะครับมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามกล่องสั่งแหละจะไม่มีค่าที่ตายตัวนะครับแต่จะมีค่าหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าการ calibrate PRV solenoid นะ calibrate เพื่อให้กล่องกับ solenoid นะครับรับรู้ด้วยข้อมูลตรงเดียวเดียวกันมันจะมีช่วง low ก็คือเรากดที่หน้าจอหน้าจอก็จะสั่งว่ากดนะเราต้องเอาเกจเสียบด้วยหน้าจอก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้แรงดันของ PRV คุณอ่ะจะต้องได้เจ็ดสิบสอง พี เอส ไอ นะลองดูเกจดีว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดขยับปล่อยไฟถ้ามันน้อยไปก็เพิ่มไฟเพิ่มกระแสเข้าไปหน่อยเพิ่มความถี่เข้าไปหน่อยความถี่พันเข้าไปหน่อยค่าที่น้ำมันจริงๆที่ไปทำงานน่ะตรงกับที่กล่องเข้าใจกล่องบอกว่าอยากได้ตอนเนี้ยเนี่ยปล่อยไฟไปเท่านี้อยากได้เจ็ดสิบสองอ่ะเกจเราเจ็ดสิบสองหรือเปล่าเมื่อได้แล้วมันก็จะมีช่วงนี้ช่วงต่ำช่วงที่สองคือช่วงสูง calibrate PRV ก็จะกล่องจะบอกว่านี่ปล่อยไฟไปเยอะแล้วนะเกจควรจะอ่านได้สามร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ตอนนี้ของคุณอ่านได้สามร้อยห้าสิบหรือเปล่าถ้าไม่ได้มันก็จะมีบวกลบนิดหน่อยก็กดเพิ่มกระแสเพื่อให้มันตรงการ calibrate คือทำให้กล่องมันทราบแรงดันที่แท้จริงกล่องมันไม่รู้หรอกนะครับและที่หน้าจอก็จะแสดงผลด้วยว่าแรงดันจริงมันเท่าไหร่และแรงดันจริงนั้นก็คือเป็นแรงดันที่เราเป็นคน calibrate เองมันคือแรงดันที่มันตรงจริงนั่นแหละเมื่อ calibrate สั่งงานแล้วมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่มันควรจะอยู่มันหลุดช่วงที่กล่องสั่งไปเยอะคือ solenoid ตัวนั้นเริ่มมีปัญหาวาล์วตัวนั้นเริ่มสึกหรอหรือว่าข้างในใน regulator มันมันมันรั่ว มันทำให้ไม่สามารถที่จะ calibrate ให้มันตรงค่าได้สรุปค่าแรงดันของ PRV นะครับไม่มีตายตัวมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามที่กล่องมันต้องการนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราสามารถจดไว้ได้นะว่าอย่างเช่น CAT สามสองศูนย์ ดี เร่งสิบเนี่ย PRV มันวิ่งยังไงไม่โยกอะไรขึ้นไปรออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ โยกแล้วมันจะต่ำลงมาเหลือสองร้อยถ้าลดหนักๆปุ๊บมันจะเด้งขึ้นไปที่สี่ร้อยเหมือนเดิมเพื่อรักษาให้เครื่องไม่โหลด PRV เนี่ยถ้าปล่อยน้ำมันเยอะปั๊มจะส่งน้ำมันออกไปน้อยเครื่องก็จะสบาย PRV ส่งน้ำมันน้อยปั๊มจะส่งน้ำมันไปมากเครื่องจะหนัก PRV ไม่มีไฟเลยดึงปลั๊กออกตัว PRV ไม่ทำงานเลยไม่ปล่อยน้ำมันไปเลยปล่อยน้ำมันเป็นศูนย์คือปล่อยน้อยมากปั๊มก็จะส่งน้ำมันเต็มที่ มันก็เลยทำให้รถโหลดทำให้เครื่องยนต์ไม่ไหวนะครับประมาณนี้นะ พอเข้าใจไหมครับ?